ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็วันหยุดเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันหยุดแต่เราไม่หยุดครับ เราเข้าสวนอ้อยกันครับ ดูว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรครับที่สวนอ้อยนะครับ สำหรับวันหยุดของผมนะครับ เป็นวันอาทิตย์ครับวันนี้ นะครับ ก็เข้ามาสวนอ้อยนะครับ อ้อยคั้นน้ำนะครับ ผลิตภัณฑ์ จากสวนเราครับผม ทำมาได้สามปีแล้วครับผมสวนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามไลค์กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับคน หาอาชีพเสริมนะครับ ครับ ก็ นะครับ ลองทำดูครับผม ครับสวน อ้อยครับผม ปลูกมาได้สามปีครับ วันนี้ก็มาลอกกาบครับ ลอกกาบอ้อยครับ ครับ ลำที่สูงแล้วโน้มลงมาครับ ลอก ครับ ครับปล่อยกลับคืนไปครับผม ประมาณนี้ครับ วันหยุดที่เราไม่หยุดครับ เราต้องทำต่อไปครับผม คนสู้ชีวิตครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังหา งานทำหรือว่า งานอดิเรกนะครับจะทำอะไรดีครับ ครับก็นี่ก็อีกหนึ่งทางเลือกครับผม การเกษตรครับ การเกษตรก็มีหลายอย่างนะครับเราต้องศึกษาแล้วก็ทดลองครับ เรียนรู้กันไปครับผม นะครับ บางอย่างเราอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ทำไปเรื่อยครับสักวันก็คงจะประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็ได้แต่หวังครับ ครับผมก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ นะครับ ชีวิตไม่สิ้นต้องดิ้นกันไปครับผม เหนื่อยก็พักหายเหนื่อยเราก็สู้ต่อครับ ครับ อย่าถามหาวันหยุดนะครับผม เราจะไม่หยุดครับ เราจะทำไปเรื่อยครับ จนกว่าจะหมดแรงจริงครับ แต่ถ้าหมดแรงจริงก็พักครับผมพักก่อนแล้วค่อยสู้ต่อครับผม นะครับ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ครับทำไม่ไหวทำไม่ทันนะครับผมสำหรับเราครับชาวสวนครับ หลอกกาบครับผม นะครับ ไม่เลยมากครับก็พาเพื่อนมาดูสวนเอ่อชมสวนนะครับแล้วก็ ดูการลอกกาบอ้อยครับผม อ้อยคั้นน้ำครับ ดูแลโคนให้มันสะอาดสะอ้านครับ ป้องกันแมลง โรคของ ต้นอ้อยครับ แล้วก็เพื่อให้ อ้อย มีรสชาติที่ หอมและก็หวานนะครับผมรักษาคุณภาพของน้ำ น้ำ น้ำหวานของอ้อยครับผม อ้อยก็มีประโยชน์หลายอย่างครับเพื่อนๆค้นหาได้เลยนะครับว่าประโยชน์ของน้ำอ้อยมีอะไรบ้างครับ บางทางบอกว่ากินแล้วอ้วนกินแล้วอ้วนนะครับ ก็มีวิธีการกินให้ถูกวิธีนะครับกินในปริมาณที่เพียงพอครับ นะครับ ถ้ากินมีประโยชน์ก็มีประโยชน์อย่างยิ่งครับ นะครับ ครับวันว่างครับแต่เราไม่ว่างครับ เรามาทำสวนกันครับ เพื่อนอะไรคิดถึงก็แวะเวียนมาหากันได้นะครับมาเดินเล่นที่สวนครับมาชมได้ครับ นะครับผม ต่อไปเลยครับ อันนี้ก็ต้องลอกครับ นะครับลอกง่ายครับ จับอ้อยไม่ยากครับผม นะครับเรียบร้อยครับสำหรับกอนี้ครับ สวนนี้ปลูกเป็นกอครับผม แต่ละกอก็ แตกนอ แตกนอครับ ต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยครับ ถ้ามีน้ำเพียงพอครับ เลี้ยงมันครับแต่ช่วงนี้มันจะแรงครับที่สวนผมก็จะแรงละ น้ำก็จะ ไม่เพียงพอเท่าไหร่ครับช่วงนี้ครับ ก็ภาวนาให้ฝนตกนะครับ ฟ้าเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกครับ เป็นไงไม่รู้ครับช่วงนี้ <laughs> นะฮะไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพื่อนบางสวนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับ เห็นฝนเหมือนจะตกแต่ไม่ตกครับ นะฮะ ครับ อ้อยคั้นน้ำพัน RK03 นะครับ เพื่อนท่านใดที่ยังไม่เคยปลูกนะครับหรือลองชิมรสชาติของน้ำอ้อยพันธุ์นี้นะครับ ก็ แวะมาชิมได้ครับที่สัตหีบนะครับ นะครับผม ผมขาย ในตลาดเจ็ดร้อยไร่ครับทุกวันเสาร์นะครับแต่เสาร์ที่ผ่านมานี่ไม่ได้ไปขายครับติดภารกิจ จำเป็นจริงครับก็เลยไม่ได้ไปขายครับผมก็เมื่อ นะครับ ก็ขอโทษ โทษสำหรับลูกค้า นะครับที่มาที่ตลาด อ่า เจ็ดร้อยไร่ เพื่อสัตหีบแล้วไม่เจอนะครับร้านน้ำอ้อยของผมนะครับเป็นร้านน้ำอ้อยสวนเราครับผลิตภัณฑ์จากสดๆจากสวนครับ คั้นแล้วไปขายครับผม นะครับ ไม่มีเจือปนใดทั้งสิ้นครับ อ้อยสดๆล้วนๆครับผม ฟิตเย็นๆนะครับหอมหวานครับ ครับก็อยากให้เพื่อนได้ สิ่งที่ดีไปครับผม รักษาความสะอาดนะครับ ของต้นครับของอ้อยที่จะนำไปผลิตนะครับผม ต้นที่ตายเราก็หักทิ้งเลยครับ หักทิ้งเลยไม่ต้องเสียดายครับ ก็เดี๋ยวมันก็มีหน่อใหม่มาเกิดขึ้นครับในกอนี้เช่นเช่นหน่อนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยครับ นะครับขึ้นมาทดแทนกันเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวครับปลูกอ้อย ไม่ได้ปลูกแค่ตอเดียวครับ นะก็ไม่มีแค่ลำเดียวครับผมในกอนั้นครับ ก็จะโตเรื่อยๆครับทดแทนกันครับ คิดว่า นะครับ เป็นพืชที่น่าสนใจพืชชนิดหนึ่งครับแต่ปลูกระยะยาวนะครับดูแลกันไป นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านครับชาวสวนนะครับผมไม่ว่าจะปลูกพืชชนิดไหนนะครับผม ก็ รับรองนะครับ ว่า คิดเหมือนกันครับทำสวนไม่ได้ใช่ว่าสบายครับ เหนื่อย แต่ก็ต้องทำครับ นะครับ นี่ก็เป็นกำลังใจให้ครับเพื่อนๆชาวสวนทุกท่านนะครับผม นะครับ อ้อยช่วงนี้คิดว่าน่าจะมีราคานะครับอ้อยคั้นน้ำนะครับเข้าสู่หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งแล้งจริงครับ แล้วก็ อ้อยก็จะเริ่มขาดตลาดไปเรื่อยครับ สำหรับหน้าแล้งครับ อ้อยก็ขายได้ทั้งปีครับผมน้ำอ้อยนะครับ สำหรับลำอ้อยก็ขายได้ทั้งปีเช่นกัน นะครับ สำหรับตัวนี้ก็หักครับผม มีแรงกินครับ แต่ก็เดี๋ยวเราก็ตัดไปคั้นน้ำกันครับผมนะครับ มันกลัวครับ มันต้องเสียดายครับเพราะว่ามันจะมีขึ้นมาเรื่อยครับ ปลูกในเนื้อที่สองไร่ครับที่นี่ครับดูแลเองนะครับคนเดียวครับทำคนเดียวดูแลด้วยตัวเองครับ เช้าถึงเย็นถึงครับว่างๆครับ เข้ามาลอกกาบอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนี่นะครับดูแลกันครับ ครับ ขณะให้ฝนตกครับเพราะว่าช่วงนี้แล้งครับจริงๆแล้วครับ เห็นใจครับเห็นใจพืชครับ ขาดน้ำนานไม่ได้ครับพืชแต่ละชนิดครับ ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ เหมือนคนก็ต้องกินข้าวครับกินข้าวกินน้ำนะครับ เช่นกันครับ พืชทุกชนิดครับ ต้องมีน้ำเลี้ยงนะครับ น้ำหล่อเลี้ยง นะครับ พูดถึงอ้อยก็ทนเหมือนกันครับทนแล้งครับ ไปได้เหมือนกันครับผม อ้อย นะครับมีอะไรครับที่เราทำไม่ได้ทำไม่ไว้ทำไม่ทันครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสวนเรานะครับผมเป็นกำลังใจให้กันครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับ